อยู่ที่ใจมันจะโลกะวัชชะแค่นั้นเองขี้เกียจมีเรื่องเข้าใจป่ะ ขี้เกียจมีเรื่องเพราะอะไรเพราะมาปรามาสเราซวยเปล่าใช่ป่ะหาเรื่องเขาก็อยากให้ญาติโยมแม่งบาปกรรมจบดีทำไปขำๆพอโยงไปแล้วกูก็ไขว่ห้างเหมือนเดิมมีอะไร มันก็ต้องดูว่าสภาวะจิตเราเป็นยังไงอันนี้ก็แล้วแต่นะ โอเค left brain กับ right brain ทีนี้มาตัวตัวนี้ก็คือตัว feeling ตัวนี้เลยฮะที่ตัดผลตัดสินกันว่าจะนิพพานไม่นิพพาน สุดท้ายมันต้อง feelingless ตัวนี้นะที่ผมสร้างมีปัญหากับคนมาฟังเทศชาวต่างชาติมากที่สุด มันบอกถ้า you feelingless emotionless แล้วเนี่ยชีวิตมันจะสนุกได้ยังไง ฟังเพลงแม่งก็ต้องเพราะอ่ะ ใช่ไหม กับข้าวอย่างนี้มันต้องอร่อยอ่ะ you แม่ง no feeling อ่ะ ผมก็จะสวนกลับว่าแล้วมึงเคย no feeling หรือยังอ่ะ มึงเคย no feeling หรือยัง ตรงนี้ถ้าเป็นภาษาหลวงพ่อกล้วยก็คือแล้ว feelingless จริงๆคำว่า feelingless มันผิดนะ ถ้าแปลภาษาหลวงพ่อกล้วยแล้วจะง่ายกว่า จิตโล่งอ่ะ ไม่ใช่ว่างไงพอใช้ของอาจารย์พุทธาจิตว่างแล้ว อาจจะดีในยุคนู้นนะ แต่พอมายุคนี้พอคนมันงงๆนะจิตว่าง ผมใช้จิตโล่ง ถ้าใช้ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่กันหาก็คือ
ก็จับดิจับจับเลย
จิต จิตติดแอร์
พลิกเลยพลิกเลย
เย็นๆอ่ะอยู่เคยเย็นๆสบายๆเปล่า ตั้งแต่เกิดจนโตอ่ะ แล้วรู้ได้ไงว่าเพลงนี้เพราะ เขาปั่นกันมา ฝ่ายการตลาดเขาปั่นมา กังหนำสไตล์เนี่ยที่ติดๆกันเนี่ย มันเปิดใส่หูเราสี่สิบครั้งเราก็จำได้แล้วว่ามันก็ฮิต และยิ่งฮิตยิ่งขึ้นเมื่อความรู้สึกที่เพื่อนทุกคนบอกว่าฮิตไง เราบอกไม่ฮิตมันก็ไม่ฮิตใช่ไหมมันรู้สึกจะซอกกราวบ้านนอกอ่ะก็เลยต้องตามอ่ะ เราถูกนักการตลาดหลอกทุกเรื่อง อร่อยไม่อร่อยรู้ได้ไงว่ามันอร่อยไม่อร่อย สังเกตไหมเราไปกินกับข้าวนอกบ้าน ที่อร่อยส่วนใหญ่รสชาติเหมือนแม่เราทำ ลิ้นมันชินเนี่ยมันเป็นสัญญาน่ะมันคือสังขารนั่นน่ะ ฝรั่งไม่เก็ต นึกออกไหมฮะ แล้วไอ้ตรงจิตโล่งเนี่ยเป็นอะไรที่ผมโอ้โหสอนยากที่สุด ก็เลยพามันไปยิงธนู โล่งว่ะ โล่งโล่ง และอีกอันหนึ่งก็คือต้องพาไปออกกำลังกาย หลวงพ่อนะฮะคืออย่างนี้ฮะ คนสมัยนี้เนี่ยมันพวกอยู่ออฟฟิศ พอทำงานออฟฟิศมากๆเนี่ยมันเป็นพวกใช้ thinking มันใช้ thinking เยอะมาก พอ thinking เยอะๆปั๊บมันไม่เห็นใจ พอไม่เห็นใจกายอ่อนแอ พอกายอ่อนแอนะ เส้นเอ็นผังผืด ถ้าหลวงพ่อเรียนแพทย์แผนโบราณมานะ เส้นเอ็นผังผืดมันรัด ร่มเลือดมันไม่ถ่ายเท ใจมันก็ไม่ค่อยดี ไม่ดีก็เชโก ความคิดก็เชโก พอคิดมากทุกข์เพราะความคิดก็จะพยายามจะดับความคิดด้วย thinking เอา thinking ไปดับทุกข์ที่ thinking มันก็เลยโม โมทุกกิ้ง <laughs> โม suffering ใช่ไหมฮะ วุ่นวาย เอา thinking ไปจัดการ thinking ไม่ได้ เรื่องทางโลกโลก มันต้องตัดปัญหาด้วยด้วยการ no thinking คือ think thinking อย่าให้มันมากระเทือน feeling อย่าให้ thinking วิ่งไปกระแทกน้ำตัวนี้ให้มันขยับได้ อย่าให้มันไป อย่าให้มันไปกระแทก จับมันให้ทัน ต้องฝึกจับให้ทัน แล้วไม่มีสถานที่ไหนฝึกจับดีได้ทันเท่าป่าช้า
ไม่รู้คือมอเตอร์สูงๆก็เข้า แต่มันจะไกล
ป่าช้า
หรือเปล่า
หรือถ้าไม่ป่าช้านะ ก็นั่งพุทโธตอนกลางคืนน่ะ อยู่บ้านน่ะ ใช่ไหม ตอนขาขาขวาทับขาซ้ายใช่ไหม ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวานั่งพุทโธไปอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์ให้นั่งพุทโธ ถ้าประสาทมากๆนะ สมัยก่อนผมก็ไม่เป็นนะ ผมก็ไปถามหลวงปู่อ่ำว่า หลวงปู่ครับ ผมไม่สงบเลย เข้าพุทออกโธไม่สงบ หลวงปู่อ่ำท่านก็บอกว่า เออเนาะ เรียนด็อกเตอร์มันก็โง่เหมือนกันเนาะ หน้าแหก หลวงปู่อ่ำก็บอกว่า หลวงปู่อ่ำ เออ ที่อะไรนะ ที่พิษณุโลกนะ หลวงปู่อ่ำ หลวงปู่อ่ำก็บอกว่า เอางี้ดิ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ หลวงปู่อ่ำบอก ก็เข้าพุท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 ออกโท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  เออ ปสี่อีสานฉลาดกว่าด็อกเตอร์นาซาครับ น่ารักนะหลวงปู่เรานะแต่ละองค์นะท่านสอนนะท่านก็ใช้ท่านก็ไม่ต่อว่าอาจารย์นะนิ่มๆแซวๆเขา นึกออกไหมฮะใช้อุบายไป ทีนี้ระหว่างที่เราพุทโธเนี่ย พุทโธเนี่ย ผมว่าหลวงปู่มั่นท่านวางอุบายไว้สุดยอดเลยยิงปืนนัดเดียวได้นก สามสี่ ตัว หนึ่งความคิดเรามันยังคุมไม่ได้ ในเมื่อคุมไม่ได้ก็บริกรรมไปก่อนพุทโธ แล้วสักวันหนึ่งมันหายไปเอง พุทโธมันจะหายไปเอง ผมก็ติดพุทโธมานะ แล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องมีแล้วเนี่ย อยู่อย่างนี้ก็เข้าได้แล้ว ไม่จำเป็น ก็เข้าพุทโธไปก่อน ไปก่อน ไปก่อน ในระหว่างที่เราพุทโธ พุทโธเนี่ย มันจะมีความคิดเข้ามาเต็มไปหมดเลย กี่นาทีแล้ววะ เลิกเหอะ แม่ เหนื่อยละ เหนื่อยละ พรุ่งนี้ต้องบิณฑบาตเช้า รีบนอนแต่หัวค่ำ มันจะมีไอ้ความคิดงี่เง่าเข้ามาอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเลย แล้วมันก็ต้องจับให้ได้ จับให้ได้ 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 ใช่ไหมฮะ หรือแม้แต่เราเป็น เป็นพระเนี่ย หลวงปู่จันทาท่านจะระวังมากเลย ข้าว ข้าวสักเม็ดหนึ่งหล่นลงไปในบาตรไม่ได้นะ ใช่ไหม ต้องหาหรือไม่ก็ต้องเลิกอะไรเงี้ย เพื่อให้เรามีสติใช่ไหม แล้วก็ดูความคิดเรา เราจะอดทนจะฝืนตัวเองได้แค่ไหน แล้วก็ห้ามไปดู อาหารในบาตรชาวบ้านเขา ใช่ไหม นั้นการ การถือศีลเนี่ยเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะได้เป็นนีโอจับกระสุนของสมิธที่คือ thinking นั่นเองนะจับให้ได้ จับแล้วก็ฝืน จับแล้วก็ฝืน นั้นศีลยิ่งเยอะก็ยิ่งมันไปอีกแบบนึงนะ แต่ถ้ามากไปก็ประสาทผิดมันเยอะเกิน สองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยกำลังพอดีพอดีเนาะ ใช้ได้ ครับ เอาล่ะทีนี้ ตัวเนี้ยผมชอบมากเลย ต้องมาอยู่ที่บ้านกาย จึงจะจับจิตกับความคิดแยกออกจากกันได้ ต้องมาอยู่บ้านที่สาม จึงจะเห็นว่าจิตกับความคิดมันรวมกันอยู่ ต้องออกมาข้างนอก นะครับ สมมุติว่า พรมผืนนึงทับอยู่กับพรมอีกผืนหนึ่ง พรมความคิดทับพรมใจไว้ทำไงเราจะเห็นพรมความคิดกับพรมใจนี้ได้ในเมื่อเรายืนอยู่บนความคิดอะ ใช่ไหมฮะต้องกระโดดออกจากพรมนี้มายืนที่ปูนซีเมนต์ฝั่งนู้นก็คือฐานกายมองกลับไปจะเห็นไอ้ห่านั่นคิดเว้ยนี่จิตเว้ย ใช่ไหมฮะเอ้ยจิตกับความคิดมันจะแยกกันได้ มันคืออะไรอันนี้ยากนะฮะที่ผมสอนที่ผมสอนตอนนี้ผมใช้คำว่า body มันฟังเป็นเพลงเกาหลีนิดหนึ่งนะ body no body อันนี้ความหมายมันคือสติที่ฐาน กาย ความหมายคือผมใช้คำว่ากายรู้กาย แต่ในในพระไตรปิฎกจะเป็นกายในกาย ซึ่งเป็นเบสิกแรก ผมก็เชื่อหลวงพ่อสงบนะ ฝึกกายในกายให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งกระโดดไปดูจิตเพราะเมื่อกระโดดไปดูจิตเนี่ยความคิดมันจะหลอก เราจะถูกความคิดหลอกว่าเราดูจิตตัวเอง นะที่หลวงพ่อสงบท่านท่านสอนนะนะ สมถะพุทโธยังไม่แม่นเลยพุทโธยังไม่แม่นเลยจะไปขี้โม้ดูจิตดูจิตเละทุกราย ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดพุทโธนานๆนานๆนานๆไปแล้วไม่ได้ฝึกจับความคิดนะ ที่หลุดเข้ามานะพุทโธมากก็ได้ฌานไป ซึ่งครูบาอาจารย์เป็นสิ่งที่สำคัญ การปฏิบัติธรรมผมเชื่อว่าต้องมีพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์คอยกำกับเสมอเพราะเวลาเราพลั้งเผลอพลาดหรือเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยหลวงปู่ท่านจะดุแล้วก็ตวาดเรา นะช็อตนี้เราก็จะเปลี่ยนได้ แต่ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนและยอมให้ท่านเปลี่ยนนะอย่าดื้ออย่าเถียง นั่นในสายหลวงปู่มั่นแล้วเมื่อเมื่อพระคุณเจ้าเดินทางไปต่างประเทศไกลๆเนี่ยอย่าเกินสองปีนะครับกลับมาหาครูบาอาจารย์ให้ได้นะครับ ไปธุดงค์ที่ไหนก็แล้วแต่หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่แหวนยังไงก็ต้องกลับมาหาหลวงปู่มั่นที่สกลนครนะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับสายหลวงปู่มั่นผมเองก็เหมือนกันนะครับ ไม่เกินสามเดือนสองเดือนนี้ต้องไปเจอไม่หลวงพ่อกล้วยก็หลวงพ่อกันหานะครับเสมอนะครับเสมอ ตลอดเวลา พอเจอหน้าท่านท่านก็จะสั่นเป็นชุดเหมือนกันนะ เราจะต้องแก้ และยิ่งท่านชมนี่ยิ่งน่ากลัวที่สุดเลยครับเวลาครูบาอาจารย์ชมเนี่ยนะต้องดูจิตตัวเองว่าเหลิงหรือเปล่าเหลิง พ่อกล้วยนะจะชมเราต่อหน้าชมผมต่อหน้าสาธารณชนเยอะๆนะ ช็อตนั้นนะต้องดูว่าพองไหมเป็นอึ่งอ่างหรือเปล่า ต้องนิ่งๆนะแล้วตอนด่าเช่นกันนะอย่าหดนะอย่าหด <laughs> อันเนี้ยครูบาอาจารย์ท่านฝึกเราสุดยอดเลยนะ ผมเคยโดนหลวงพ่อกล้วย ตำหนิจนร้องไห้แล้วนะ ร้องไห้โอ้โหอานาปานะใช่ไหมโอเค ตัวเองขี้โง่ ไร้สาระ ทีนี้ฝึกกายรู้กายนี่ยากมากๆเลย เพราะฝรั่งมันใช้แต่ thinking มันไม่เคยใช้ body no body ผมใช้เทคนิคนี้นะครับ นะครับ ขออนุญาตยืนด้วยว่านะขอโอกาส เนี่ยอย่างมือขวาผมเนี่ย ผมผมแบไว้อย่างนี้นะ แล้วก็มือซ้ายทับลงไปใช่ไหมครับ แล้วก็นิ้วโป้งชนนิ้วโป้ง ตอนนี้ ให้หลังมือผมเนี่ย รู้ว่าความร้อนที่เกิดจากฝ่ามือซ้ายเนี่ยมันพุ่งขึ้นมา อย่า think ให้ body คือหลังมือ no body ด้านนี้ ก็กลายเป็นรู้กายในกาย กายในกาย stop thinking ไป ใช้ body sensing จะรู้ ถูกไหมเท้าขวาทับเท้าซ้ายมันก็จะรู้ใช่ไหมฮะ ส่วนส่วนคำว่าดูลมหายใจเนี่ยคำว่าดูเป็นภาษาโบราณ ดูเป็นภาษาโบราณ แต่ว่าดูจริงๆแล้วมันก็คือ เนี่ยไอ้ผิวตรงเนี้ย รู้ว่ามีลม วิ่งกระทบตรงนี้ใช่ไหมฮะ อย่าคิดแทนมัน อย่าเอา thinking ไปคิดแทน body ให้มันรู้ว่ามันเข้า แล้วผมก็ต้องสอนฝรั่งตรงเนี้ย นะครับ ซึ่งจนจนกว่าฝรั่งมันจะเห็นแล้วในขณะที่ body no body ให้ watching your thinking นึกภาพออกไหมฮะ ก็ ก็ยกยกตัวอย่างเช่นนะเพราะขออนุญาตนะไอ้ท่านนี้ พอนั่งนานเนี่ยมันจะจมความคิด อย่างอย่างผมสอนฝรั่งรำมวยจีนเนาะ จำชื่อได้แล้วคุณสุภวรรณ เนี่ยก็มวยจีนเวลายกขึ้น มันต้องให้ body รู้นะ น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น เหมือนที่วัดท่าพระโอสอนให้ยกมืออย่างเงี้ยรู้จักไหมหลวงพ่อวัดท่าพระโอแล้วเขาสอนปฏิบัติธรรมกันเขาจะสอนลมอย่างนี้นะ ขึ้นตรงนี้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ความคิดนะ watching ความคิดเอาความคิดออกไป wash ล้างล้างความคิดออกไปแล้ว ให้ body no body อย่างเงี้ยค่อยๆใช่ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวเขาก็ถือแตงโมลูกหนึ่งนะแตงโมลูกหนึ่งแล้วก็ส่งแตงโมออกมา คนจีนเนี่ยเขาทำอย่างนี้ได้เพราะพระพระจีน ไม่ว่ากัน ส่วนพระไทยทำอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราฝั่งหินยานนะ ฝั่งที่ตรงตรงคำพระเถระที่สุดใช่ไหมเราเถรวาทนะ เราเป็น traditional เราคือต้นแบบนะ เราคือสายรัดตัดตรงแล้วเราเราคือสายเข้มแข็งด้านวินัยนะ ใช่ไหมฮะที่เดินจงกรมต่างกันไหมก็ไม่ต่างกันนะ ฝ่ามือขวาไปทับฝ่ามือซ้าย ผมก็จะให้หลังมือซ้ายรู้ความอุ่นของหลังมือขวาใช่ไหมวางตรงจุดตันเถียนถ้าเป็นภาษาจีนคือจุดตันเถียนนะครับเหนือท้องน้อยเนี่ยจุดที่รวมกำลังภายในของมวยจีนนะครับ เวลาเดินเนี่ยมันท่ามวยจีนทุกอย่างเลยนะครับ ยก ย่าง เหยียบ ถ้ามวยจีนคืออันนี้ครับ ยก ย่าง อันเดียวกัน ถ้าจำไม่ผิดปรมาจารย์มวย จีนคนแรกเนี่ยคือพระอานนท์เนี่ย พระอานนท์เนี่ยเท่ากับส่วนสูงเนี่ยเท่ากับพระพุทธเจ้า แต่ถ้าไปยืนเทียบพระพุทธเจ้าแล้วดูไม่ไม่น่ารักเนาะ พระอานนท์คนนี้น่ารักมากนะท่านน่ารักมาก ท่านก็เลยต้องย่อเข่าลงนิดนึงมวยจีนนี่จะย่อเข่าลงนิดนึง และระหว่างที่รอพระพุทธเจ้า เพื่อไม่ให้น่าเกลียดมือขวาทับมือซ้าย จะเป็นอย่างนี้ครับ นิ้วก็ชนกัน อันนี้เป็น body no body ตอนที่ย่อเข่านิดๆเนี่ย น้ำหนักมันจะลงที่เท้าสองข้าง มันจะคิดเรื่องอื่นไม่ได้ฮะ เพราะมันต้อง keep balancing แล้วเราหลอกฝรั่งนะหลอกไปแบบนี้ เพื่อให้มันสิ้นคิดไอ้พวกฝรั่งเนี่ย ไม่ think too much always thinking รวมทั้งฆราวาสโยมโยมที่อยู่ออฟฟิศไอ้พวกเนี้ย เข้าใจยังว่าทำไมคนป สี่ อีสานบรรลุธรรมมากกว่าพวกแก เพราะหลวงปู่หลวงพ่อสมัยโบราณเนาะใช่ไหมท่านเป็นชาวนาชาวไร่ ท่านทำไร่ทำนาทำสวน ท่านใช้กำลังสติของท่านรู้แม้แต่จอบเสียมที่ใส่เข้าไป งั้นพระเนี่ยเวลาเข้ามาอยู่อย่างเนี้ยอย่างวัดหลวงพ่อกล้วยเนี่ยต้องทำงานหนักครับ ในระหว่างทำงานให้ body move body ไว้เรื่อยๆ และให้ระวังความคิด เพราะถ้าขืนนั่งกินนอนกินนะ เซ็กจะมา เซ็กจะจับ มันวัดหลวงพ่อกล้วยนี่จะให้ทำงานหนักจนกระทั่งหมดแรง ตีสามตื่นแล้วกูเพิ่งนอนเมื่อกี้อย่างเงี้ย จนโหลเหลโหลเหลฮะ ซึ่งสายหลวงปู่มั่นจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สายพระป่าตาจะแดงๆ แล้ว แล้วกรุณาอย่าไปเยี่ยมพระหลังแปดโมงเช้าโอเค ช่วงจำวัดอย่ายุ่งได้ไหม นิดเดียวขอนิดเดียวนั้นเดี๋ยวสิบเอ็ดโมงก็ว่าใหม่นะ ไปฉันน้ำปานะว่าไปนะ นั้นจังหวะเยี่ยมครูบาอาจารย์ผมจะไม่ไปเยี่ยมช่วงเช้าๆนะ ปล่อยพระ เพราะเราเคยเป็นเรารู้ไง นี่ไอ้เรื่อง body no body เนี่ยต้องใส่ให้ได้ ยิงธนูก็เป็น body no body แต่ถ้าหลวงพ่อจะ adapt ให้ให้ฝรั่งมัน get มากๆเลยนะ ตีกอล์ฟ ใหญ่ใหญ่พี่แป๊บ อย่าถือไมค์นะพี่ นั่งนั่งเอ่อข้าราชการสี่แปดไหม แปดเก้ามึงอ่ะอ่ะนะ นั่งถือไมค์หน่อยจ่อหน่อยหลวงพ่อดูนะ สอนธรรมะกับกอล์ฟก็ได้หลวงพ่อ คืออยู่ฝรั่งต้อง adapt นะ กอล์ฟเนี่ย เวลาที่จะหลดอย่างนี้นะพ่อจะหลดนะ ขึ้นหัวขึ้นไปแบบนี้นะ ถ้า think too much ถ้า think มากเนี่ย มือเนี่ยมันจะเกร็งครับ เมื่อเมื่อ think think กระแทกจิต จิตส่งผลที่กาย ไตรสิกขานะ ใช่ไหมฮะ think feeling แล้วก็กาย นั้นนั้นเวลาเวลาที่เราขึ้นไปแบบเนี้ย ถ้า think too much จิตไม่ว่างนะฮะ นิ้วมือเกร็งอ่ะมาแล้วมีอุปกรณ์แทน หลอกให้มันได้บุญด้วย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเวลาหลวงพ่อดูปลายปลาย ปลายมือผมนะ เวลาหวดกอล์ฟเนี่ยพอพอขึ้นไปตรงนี้นะพอจะตีนะ ถ้าจิตไม่ว่างนะครับเกร็งนะปลายหัวไม้มันจะขยับครับหลวงพ่อดูได้เลยฮะหัวไม้ขยับแล้วพอหวดลงไปมันจะไม่แม่น ลูกจะสไลด์ไม่โดนดิน มันการฝึกกอล์ฟเนี่ย มันต้องเข้าสุญญตาหรือสภาวะที่เข้าภวังค์ มันถึงจะแม่น ก็เป็นนะเทคนิคผมนะเราหลอกฝรั่งเรียนเรื่องพวกนี้ ผมเอาสิ่งที่พวกมันถนัดมาใช้ นึกภาพออกไหมฮะ นี่หญิงไทยปฏิบัติธรรมยังไงฮะหญิงไทย การตำน้ำพริกใช่ไหม ไอ้พูดนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว นั้นพ่อเฒ่าแม่แก่อีสาน สอนธรรมะง่ายนะปล็อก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 เนี่ยคนโบราณเขาก็จะฟังกันฮะปล็อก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  ระหว่างครกไปเนี่ยถ้ามีความคิดจรเข้ามาคิดว่าเสียงเปลี่ยนไหม เปลี่ยนนะปล็อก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 ใครแม่งซื้อพริกมาผิดสเปควะเรียบร้อย ตัดสินเรียบร้อยตัดสินปั๊บจิตเกิด คุณลืม คุณลืม อย่างอย่างพ่อพิชัยเป็นมือธนูนะฮะมือธนูอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะชื่อชื่อลุงพิชัยเนี่ยเวลายิงธนูแกยิงไงรู้ไหมอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนี่ครับ รับรองดีดความคิดเกลี้ยงเลยอ่ะ ใช่ไหม แกใช้อิติปิโสภควาแล้วก็ปล่อยลูกตีเกลี้ยง แล้วก็ลงเก็บลูกสวาขาโตภควตาธัมโมสังฆโยใช่ไหมเกลี้ยง ได้รางวัลได้ช่วยมากมาย ก็ก็เป็นเทคนิคหนึ่ง ทำไมหญิงไทยต้องใส่ผ้าถุง และเดินบนกระดานไม้ มันจะวัดเลยว่าจิตเกิดตอนไหน เสียงกระดานเอียดเอียดอีนี่ตก เพราะใส่ผ้าถุงเดินก็ยากแล้วไม้กระดานมันกระเพื่อมใช่ไหมนั้นการเดินแต่ละครั้งสติต้องอยู่ที่ไหนฮะ ที่เท้ากายต้องรู้กายยืนกายนั้นนั้นหลวงพ่อจะสร้างอุบายทดสอบฝรั่งก็ได้นะ อันนี้ผิดอาบัติไม่อาบัติเนาะ พระฆราวาสทำเราแค่พูดเฉยๆ ก็ก็ฝึกไปก็ฝึกไปเทรนนิ่งไป นั้นพระพุทธพระพุทธทางสายสายหินยานก็จะสุภาพแล้วก็เรียบร้อย นะ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นสายพระเซนเนี่ยเขาก็จะเชือกขึง แล้วขึ้นไปเดินบนเชือก เพื่อประคองสติ สุดท้ายไอ้เทคนิคทั้งหมดของพระเซนเนี่ยก็เพื่ออะไรครับ stop thinking ให้ body know body แล้วคราวหน้าพอมี thinking เข้ามามันได้จับได้ทัน เห็นไหมอย่างอาจารย์สอนเนี้ยเกิดมีอะไรบ้าๆเปิดประตูตรงนี้ปึ้งช่างแม่งสอนต่อ อยู่ต่อ ไม่ใช่สมถะนะ มันเป็นวิปัสสนาด้วยนะ เพราะทำใจให้มันโล่ง อยู่กับปัจจุบัน สอนสิ่งปัจจุบัน มีอะไรวอกแวกมาก็พิจารณาอย่างรวดเร็วแล้วปล่อยไป ถ้าเข้าท่าค่อยว่ากันใหม่อีกทีใช่ไหม ถ้าปล่อยไปแล้วกลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม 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 นี่คือเหตุผลที่ว่าผม ผมจะต้องพยายามให้ ให้พระคุณเจ้าเข้าใจเรื่อง thinking เรื่อง feeling เรื่อง body อันนี้บางคนเขาก็เรียกว่าปัญญาสามชุด หรือปัญญาสามฐาน คือปัญญาคิด ปัญญาใจ แล้วก็ปัญญากาย thinking feeling บางคนก็เรียกว่า mind ก็ได้นะ M I N D mind ก็ได้ แล้วแต่จะเรียกนะ M I mind จิตใจ จิตใจ นะครับ เหลือ เหลืออีกสี่นาทีก่อนเบรกนะ อ่ะ ทวนใหม่นะ หนึ่ง ข้ามอายตนะ สอนไม่ได้ กลับมาพูดซ้ำอีกทีนึงฮะ เทคนิคนี้ฝรั่งเขาเรียกว่าเทเลทับบี้ มันเป็นการ์ตูนนะ ชื่อเทเลทับบี้อ่ะ คนเราเนี่ยฟังหนเดียวไม่จำหรอกนะ ต้องประมาณ เจ็ดแปด ครั้ง เฮ้ย โอเคครับ ขอบคุณครับพ่อ มาใช่ไหมฮะ thinking thinking ไม่อยู่ในอายตนะไหนเลย <laughs> มันเป็นทั้ง input แล้วก็เป็นทั้ง output ตัวใจ ตัวใจที่เป็นอายตนะที่หกอ่ะ ไม่มีทางที่จะพูดให้เข้าใจได้ ฟังให้เข้าใจได้ นั้นท่านพระมหากัสสปะเถระใช่ไหม ซึ่งเป็นเอกทัตถะทางด้านธุดงค์ มีอยู่วันหนึ่งท้าวมหาพรหมก็ไปขอพระพุทธเจ้าเทศนา พระพุทธเจ้า ก็เทศนาแบบ non verbing non verbal คือไม่ใช่คำพูด พระเจ้าหยิบดอกบัวขึ้นมานะ อยู่ในพระสูตรชื่อบุญทลิกสูตรของพวกมหายานนะฮะ พระเจ้าก็ชู ชูดอกบัวขึ้นมาอันหนึ่ง ก็ปรากฏว่า เอ่อ พระมหาเถระกัสสปะของเราใช่ไหม ก็ยิ้ม พระเจ้าก็เลยเฉลยบอกว่า โอเค ทั้งห้องมหากัสสปะเข้าใจเอา <laughs> นี่เป็นที่มาของเซนครับ ของเซน เพราะเซนมันคืออะไร เซนมันก็คือข้ามอายตนะอธิบายไม่ได้ ตราบใดที่ยังทะเลาะกัน thinking ธงไหว ลมไหว มีธง มีลม เพราะมีธง เพราะมีลม เพราะเนี่ยวุ่นวายหมด ไม่ใช่ แล้วพระ พระ พระเซนท่านจะสอบอารมณ์กัน ท่านก็ถามว่านี่กี่นิ้ว ไม่ต้องตอบ ถ้าตอบไปใช้ thinking เข้าใจยัง นี่กี่นิ้ว ช่างแม่ง ช่างมารดามันเถอะ <laughs> stop thinking มันจะอะไรก็ช่างมันเป็นสัญญาของมนุษย์ อีกล้านปีข้างหน้าอย่างเงี้ยจะแปลว่าเจ็ดก็ได้ ยุคนี้จะบอกว่าสอง ยุคต่อไปอาจจะหกก็ได้มันเป็นสัญญา สัญญาไม่สำคัญสำคัญที่ไหนครับ ใจใจเราเราโกรธหรือเปล่ามาตั้งคำถามอะไรบ้าๆบอเราใช่ไหมใจเราเป็นอยู่ที่ใจตัวเดียวครับกลับมาที่ใจรู้สึกยังไง how do you feel เพราะเวลาเจอพวกฝรั่งคำว่า dialogue ก็คือ dialogue หรืออีกมุมหนึ่งก็คือตั้งคำถามกันก็ได้หลวงพ่ออย่าพยายามตอบ ตั้งคำถามกลับตั้งคำถามกลับฝรั่งเนี่ยมันจะจอมกวนโอ๊ยแห่งชาติ นั้นหลวงพ่อลองถามมันกลับ questioning มันกลับ how do you feel how do you think you มี experience เรื่องแบบนี้หรือเปล่า show and share ให้ฟังอ่าตอนนั้น how do you feel ตอนที่เมีย you ทิ้ง you how do you feel you เห็นความคิดขยะหรือเปล่า ใช่ไหม garbage thinking อ่ะ ใช่ไหม junk thinking อ่ะ junk อ่ะ junk มันขยะนะ junk you เห็น junk thinking หรือเปล่า ใช่ป่ะก็สอนมันเลยผมพยายามจะยิงไปเรื่องเรื่องความคิดว่ามันหยุดคิดฝรั่งก็จะบอกแล้วถ้าสิ้นคิดแล้วจะทำไงบอกไม่ใช่ ถ้าเราไม่คิดอะไรเลยแม่งเป็นก้อนหิน อย่างน้อยคิดตอนจิตว่าง จะรู้ได้ไงจิตโล่งจิตว่างก็เริ่มทดสอบให้นะเริ่มเล่าแล้วจะเข้าไปสู่ตัวเราเอง เราก็จะเข้าใจมากขึ้นแล้วสุดท้ายก็ต้องมาฝึกกายในกาย แล้วถ้าเจ๋งสุดเลยก็คือพุทโธ เข้าพุทธ ถ้าจำไม่ผิดหลวงพ่อชาสอนน่ารักมากนะ เออต้องเรียกพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อชาสุภัทโทใช่ไหมอยู่อยู่สายหลวงปู่มั่นมาเรียกชื่อครูบาอาจารย์เรียกเต็มนะยาวนะมันเป็นการเคารพนะ มีคนไปด่าในพันทิปครับว่าทำไมต้อง เรียกซะยาวขนาดนั้นนะผมก็บอกว่าถ้ามียาวกว่านี้ผมก็จะเรียก เพราะท่านเป็นครูบาอาจารย์โอเคไหม หลวงพ่อชาต้องบอกว่า ผมจำไม่ผิดนะหลวงพ่อชา เข้าพุทธก็คือ put สิ่งดีๆเข้าไปแล้วก็ throw bad things out ใช่ไหม put good things in throw bad things out อันนี้ฝรั่งก็จะเริ่ม get บางครั้งสอนฝรั่งก็บอกไอ้หายใจเข้านะ เข้าเยออกซู เยซูก็ได้ God in God เพราะในหัวผมไม่มีศาสนา ไม่มีศาสนา มันแล้วแต่ให้ไปสอนศาสนาอะไร เพราะจุดจบมันคือกลับไปที่ไหนครับความเป็นจิตหนึ่งหรือพุทธะหนึ่ง เหมือนกัน ผมก็ไม่พยายามไปหักคอพวกเขา พวกฮินดูมาผมก็นั่งคุยกันพระกฤษณะสอนอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องพระภควคีตาดีกว่า ว่ามันคืออะไรเห็นไหมโอ้น่ารักจะตายแล้วอยู่เข้าถึงความเป็นพระกฤษณะได้ยังไง คุยกับคนคริสต์อยู่เห็นน้ำใจของพระเยซูอย่างขึ้นไปตรึงบนไม้กางเขนถ้าไม่กายในกายนะรับรองมัวแต่ thinking เหมือนอยู่นะป่านนี้ นั่งด่าอยู่บนไม้กางเขนแล้ว ถ้าใจท่านไม่ว่างท่านไม่ให้จริงๆนะเสียสละนะท่านทำไม่ได้ งั้นคอนเซ็ปต์ของผมคือชมเขาก่อน ชมฝรั่งก่อนไอไลค์ชมชมชมนะชมเดี๋ยวฝรั่งมันจะคิดได้เอง ลูกสาวผมเป็นคริสต์นะครับทั้งสองคนนะเพราะผมเป็นคริสต์มาก่อนนะลูกผมยังไงก็ต้องเข้าโรงเรียนมาแต่ เขาก็เป็นคริสต์ไปตลอด แล้วเมื่อปีที่แล้วเขาได้โครงการทุนแลกเปลี่ยน ลูกสาวผมก็ไปเรียนที่มินนิโซตา ตอนนี้ก็กลับมาอยู่เมืองไทยแล้วมาเรียนม ห้า ที่เมืองไทย ประหลาดมากครับลูกสาวผม สนใจทางพุทธแล้วครับ ก็ไปถามว่า ดูก่อนลูกหญิง เจ้าอะทำไมถึงคิดอย่างนี้ ลูกสาวเขาก็บอกว่า คริสต์อะดีมากๆเลยมันเหมาะกับเด็กอย่างเขา เพราะมันไม่ต้องคิดอะไรมากทุกอย่างยกให้เป็นหน้าที่ของพระผู้เป็นเจ้ามันสบายใจดี เอาถูกไหมนี่ก็จิตว่างอย่างหนึ่งนะ ไปโฮไว้อะไรเรื่องหนึ่งแล้วก็ติ้งน้อยลงไง แล้วทุกวันนี้พอกลับมาเมืองไทยพบว่าทางพุทธเนี่ยมันละเอียดลึกซึ้งยากและท้าทายความสามารถ มันน่าจะเจาะลึกนี่ โอเคนะโดนผมหลอกเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดตอนตอนที่เขาเป็นเด็กผมตบตีเขาล่ะ ไปศาสนาอื่นไม่ได้นะต้องมาพุทธคิดว่าเขาจะมาพุทธไหม ไม่ทาง ป่านี้ก็คงเป็นแม่ชีทางคริสต์ไปแล้ว โอเคก็ถวายข้อมือพระคุณเจ้าน้ำปานะเนาะ